ดีครับ วันนี้พบกับรถตู้ Toyota ครับ Granvia ปี สองพันหนึ่ง ครับผม เครื่อง ห้า วี แซด สามพันสี่ร้อย เครื่องเบนซิน แก๊ส LPG ใช้ได้สองระบบครับ ครบถ้วน สีนี่เดิมทั้งคันเลยนะครับผม น็อตเนิร์ดเดิม กระจงกระจกเดิมหมด สีสวยครับ ไม่มีทำสี แต่มีรอยเฉี่ยว รอยบุบนิดๆหน่อยๆครับ แต่รถไม่เคยทำสีครับเดิม เครื่องเงียบครับ เกียร์ดีมาก เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นครับ ประตูเป็นประตูไฟฟ้า ประตูดูดอะไรใช้ได้ครบถ้วนครับผม ม่านรอบคันไฟฟ้าใช้ได้หมด แอร์หนาวเย็นเจี๊ยบเนี่ยเปิดเบอร์หนึ่งไง ฮีเตอร์ก็ใช้ได้ครับ ไปลองมาแล้ว เขาค้อทับเบิกภูหินร่องกล้า นี่ภายในครับผม ไฟเฟยใช้ได้ครบหมด เปิดที่ดอสว่าง นี่เปาะเบาะปรับนอนได้นะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูท้ายคลิปครับ ว่าปรับนอนอะไรยังไง สลง SUNROOF ใช้ได้หมดครับ แหลกหลังคงแหลกหลังคามีครบ ประตูไฟฟ้า แล้วก็ดูดใช้ได้ครบหมดครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบถ้วนครับ เครื่องเสียงใช้ได้ คอนโซลสวยครับ แอร์โคตรหนาว นี่เปิดเบอร์หนึ่งเอง เกียร์เกอร์ดีหมดฮะ moonroof รถได้เดิมหมดเลยนะครับ เม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่ครบ น็อตเนิร์ดเดิมหมด เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องครับ ยางดีนะครับ บิดโตนเงียบ ของเหลวถ่ายให้ใหม่ทั้งคันแล้วครับ เครื่องเกียร์เฟืองท้าย เพิ่มพัดลมแอร์สองตัวข้างหน้า สวยครับสวย แหลกหลังคา ออนนิ่ง บันไดหลัง ประตูข้าง อันนี้ก็ประตูดูดฮะ ปิดแค่นี้ กรุ๊ป ใช้ได้ครบ ภายในครับ อันนี้ใช้น้ำมันนี่ใช้แก๊ส ใช้ได้หมด นี่ตัดแก๊สละ ไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ครับผม ห้องเครื่อง เครื่องเดิมครับ ห้า วี แซด แน่นๆ นิ่งๆ ไม่ร้อน ไม่ไอ ไม่ดันอะไรทั้งนั้นน่ะน็อตเดิม เดิม เดิมหมดครับ ไม่มีชน ซอกเซิร์กเดิมหมด เครื่องแน่นนิ่งครับผม พัดลมไฟฟ้าเสริมมาสองตัว แอร์โคตรเย็น น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วน้ำมันเกียร์ถ่ายแล้วหม้อน้ำล้างแล้วผมวิ่งทางไกลครับใช้วิ่งทางไกล จบๆครับคันนี้ อ่าลืมไปดูฝาท้าย เนี่ยดูน้ำออกท่อเลยเนี่ย ตานี่น้ำหยดปลายท่อเลยฮะ นี่จะมีนี่นะฮะ ตำหนิ หนึ่งจุด ไม่ใช่หนึ่งหรอกสองสามจุดแหละ เดิมหมดนะฮะ เดิมน็อตเนิร์ดไม่แกะครับ เดิมหมด ลิ้นชงลิ้นชักใช้ได้หมดนะฮะยาวลึกด้วยอันนี้สั้น เก็บของลูกเก็บของอะไรใช้ได้หมดของแคมปงแคมปิ้งฮะ นี่ก็ไว้กระเป๋ายี่สิบนิ้วได้อีกห้าใบ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูฮะ ประมาณนี้ครับเรียบร้อยม่านเมินสวยครับครบ แอร์เย็นเจี๊ยบ อยากขายของมากเลยแอร์เย็นเนี่ย เพจเปิดเดิมอยู่ครบนะฮะ ฝาท้ายก็ฝาท้ายดูดฮะเดี๋ยวปิดให้ดู แค่นี้ โอเค จอดกลางแดดครับผม อันนี้จะให้ดูการตัดต่อของแอร์ กลางแดดเปรี้ยงๆ พัดลมสองตัว นิ่งๆเนียนๆฮะ แอร์ตัดต่อไวมาก อ่า ตัดต่อแบบว่าเย็นเจี๊ยบอะแอร์คันเนี้ย เนี่ยกลางแดดอย่างนี้เลยฮะ จอดทิ้งไว้กลางแดด เดี๋ยวให้ไปดูผู้โดยสารข้างในนะ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดละ นะ นิ่งกิ๊บ ไปดูข้างในนั่งกันกี่คนดู
กินเลย
โอ้กินหมดเลย
ไอ้เจี๊ยบอุ้ยอ่ะดูดเลย
หนึ่งสอง
ไอ้เจี๊ยบดูด
สามสี่ห้าหกเจ็ดคน
ดูดิ
เจี๊ยบ เนี่ยเบอร์หนึ่งเอง
ก็จะลองหมาไม่เองจะใส่ปากข้าจริงนะทำไม
ไปแบบสุขุมครับผม ภูทับเบิกฮะ การขับขึ้นเขาเนี่ยเราก็ เลี้ยงรอบเลี้ยงรอบไป สองพันห้า สามพัน เล่นเกียร์เล่นอะไรช่วยเพื่อให้เกียร์ไม่ร้อนความร้อนไม่ขึ้น เวลาขับขึ้นแล้วก็ดูอ่าอุบัติเหตุ เนี่ยทางมันชันฮะขัดโค้งหักศอกเงี้ยแล้วก็ตัดถ้ารถไม่มีแล้วก็ตัดเลนหน่อย เพื่อที่ว่าลดความลาดชันของเนิน ก็ส่งขึ้นไป อ่าดูปุ๊บนี้เราก็ดูเรื่องการเล่นเกียร์ถ้าไม่ไหวอืดอืดอืดไหวไหมไหวไหม ดูความร้อนดูอะไรให้มันนิ่งๆ เกียร์ก็อยู่ที่หนึ่งสองหนึ่งสองสามพยายามเลี้ยงประคองไป ตัดเลนขึ้นปุ๊บ